กินมาม่าหลายดีเด้สองแก๊สนี่ผู้เดียวบ่นี่ล่ะฮะได้บ่
เนาะบาด เอา เด็กก็ไผจูดมือบาด
ได้บ่ลูกล่ะ
โดนแล้วลืมบ่บ่อนหนึ่งมาถามบ่อนหนึ่งบ่ได้แล้วล่ะ
อืม
ก็เราจื่อได้คืนเราปะอยู่เนาะ
เมื่อคืนนี้บ่เจ้าผลิตหั้นบ่
หนึ่งโมงเราก็มานอน
เออ
เป็นหยังอยู่ว่านอนบ่หลับ คิดนำแม่หลายบ่ได้ยินข่าวแม่หึ อ่ะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าดงเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอกสาวนวลคือเก่าคือเดิมพี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะเปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่บ้านน้องใบเตยคือเก่าพี่น้องหลังจากที่พาเพิ่นไปหาอ้ายเนาะเพิ่นก็อยากได้อ่านั่นล่ะการติดต่อหากันหั้นละเนาะพี่น้องเนาะ Facebook อ่าอยากเป็นเพื่อนกับอ้ายเพิ่นแต่ว่าโทรศัพท์ก็ถูกแฮ็กไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะวันนี้ก็กลับมาส่งน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยฮอดเฮือนฮอดซ่านที่เรียบร้อยเนาะอ่าวันนี้โอ้เพิ่นก็เก็บเมียนเครื่องของเพิ่นบาดนี่เพราะว่ามันหุงอยู่พี่น้องเอ้ย
อ้าปลูกมือเดินตั้งเวลาเลยพี่น้องเอ้ยเอ้า
อืมเก็บเหี่ยใบตอง เออ เก็บให้มันเป็นนี่ล่ะเอ้ย
พอดีมาก็เพิ่นก็คิดว่าเพิ่นสิไปสิได้ซั่นดอกพี่น้องเอ้ยซื้อกระโปงกระไฟมาว่าสิจูดขี้เหงื่อว่าซั่นเนาะ
เอาแม่ถุงยาง เก็บใส่ถุงยางฮะบ่ได้บ่ต้องเก็บแล้ววะต้องเก็บมือ อืมเนาะ
เก็บแล้วบัดคนบักงามเพราะว่าเดินเฮือนเดินซานเพราะว่าพาคนโตนอยู่ก็บ่เป็นแล้วเนาะ
เด็กไผเพิ่นได้ซะ
สะพายกันน้ำมือเพิ่นนั่นแหละเบิดแล้ว
อืม
มาอีละคุณน่ะอยู่แต่หน้าเฮือนเจ้าน่ะโอ้คิดน้ำจอกน้ำสาวนวลเอ้ย
เมาน่ะ จอกน้ำยังนะ
อ้าวจอกน้ำเพิ่นถือไปมามื้อนั้นหั้นแหล้ว
เอาแล้วไว้ใช้ซะ
จักเพิ่นว่าเอาจักเอาไว้ใส่บ่น้องเตย
ฮะ
เพราะว่าอยู่ห้องหมู่
โอ
ไว้เพิ่นหมู่เดี๋ยวอย่าไปเอาเดี๋ยวนี้
้ ลืม
อืมเหรอ
ลืมแล้วบัดนี้แหละถามหมู่ว่าหมู่บ่เห็นบ่ก็เลยคิดหนักบาดนี้ย้านจอกน้ำเหี่ย
โอ้แพงเด้น่ะแสนสี่พุ่นได้น่ะ
เออเตอ
โอ้ย
อาจูเลยล่ะ
จุดกระลาดฮะ
อืม
ได้อยู่ดอก
ถ้ารอเพิ่นมาลูกล่ะรอเพิ่นมาแล้วจั่งอันนั้น
เพื่อนหลังไหนเพื่อนคือใกล้นี้
เรือนใกล้ๆเรือนหมู่เพิ่นน่ะ
โอ้บ่เป็นหยังดอก
เป็นห่วงตอนน้ำแล้วก็ถือตอนๆไปตอนมาอยู่มื้อนั้นเนาะอ่าเพราะว่าสงสัยหิวน้ำข้อยเบิ่งนี่ได้คิดชั่วตอนน้ำ
มักเนาะ อืม
ป๊าสิแดดๆแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยได้บ่อีหล่ะ
เออกระจุด
จูดโตทงยางมันแห้งนะใส่กระดาษนี่นะอีละ
จุดช่วงอันมันร้อนแบบซี้แหล้วนี่
อืม
จั่งไหม้
เพราะว่าคันฝนตกลงมานี่จูดบ่ได้แล้วคือมันน่ะเนาะ
อืม
เฮ็ดขาวคนโตอยู่แล้วบัดนี้ลมพัดลมปลิวลมเพลมพัด
คิดว่าลืมอยู่บ่อนอ้ายพู้นนะบ่ได้เห็นถือไปนะว่าซั้นดอก
เอากล้องไหนล่ะกวบลงในจูดกล้องน่ะเด้อเออเวลาเพิ่นเห็นขี้เหงื่อหลายพี่น้องเอ้ยเนาะคันคือว่าบ่กวาดจูดนี่ก็คือแม่นลมพัดลมเพมาก็กระจ่างกระจายเก็บจูดใหม่คือเก่าได้บ่
เรียบร้อย
อืม
อ้าวยังบ่เรียบร้อยอยู่
ป๊าแสดงว่าน้องใบเตยกินมาม่าหลายดีเด้สองแก๊สนี่ผู้เดียวบ่นี่ล่ะฮะได้บ่
จั่งใดน้อบาด อ้าว เด็กก็ไผจูดมือบาด
ได้บ่ลูกล่ะ
โดนแล้ว <laughs>
นี่เบิ่งเลยสิบอก นี่ๆๆอ่าจูดเข้านี่ถุงยางนี่ๆจะจูดในนี่ยัดเข้าในนั่นเออ
เอาถุงยางให้แล้วจูด
เดินเรือนเราก็คือว่าแหละพี่น้อง
เสียมอ้ายเอามาให้ป้าไปไสล่ะบัดนี้เทิงเรือนบ่
มันอยากค้อยแหน่นะพี่น้อง
อืมในตาราง
จูดได้ได้บ่เด้เนาะเรียบร้อยถุงยางมันเปียกบ่
ตกลงสิเอาหยังจุนี่ก็เอาถุงยางติแหละนี่ๆๆๆ
ได้แล้วบ่ฮึหรือจั่งใดมิดสำนึงกินสะม้อยแท้เด้ติดแล้วเด้
ได้แล้วบ่ เออว่าจั่งซั้นเนาะ
ได้เดี๋ยว
ไปกว่าสิได้อาจะบ่มีร่วงบ่จักอะเหงาฮะ
ค่อย กำลังกำลังกำลัง อ้าว
ตกใจบ่
บ่ย้านกับไฟแตกใส่แม่นบ่
บ่แต่มันดินเนาะ อืม
ใช้ติดอยู่บ่เบิ่งดูผลงานน้องใบเตยดับแล้วเตยเอ้ยเจ้าของ
อืมบ่แม่นบ่
ไปไปถ่าโฮมปุยล่ะเอาเก็บไว้ดีๆเด้อกับไฟนั่นเด้อเอาตำไม้ตำไม้ตำไม้
อืม
หยอกน้องเตยก่อนพี่น้องเนาะเพิ่นคือสิเมื่อยแรงนะเบิ่ง
อ
โอ้ยลูกหลาข้อย
ืม
ย้านจอกน้ำเจ้าเหียบ่ละโอ้เตย
เสียงหยังเสียงระเบิด
เอาแต่เด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยผู้อืมไม้กระดาษจองน้ำเจ้าลืมมื้อใดจองน้ำเจ้าน่ะเมื่อคืนนี้แล้วลืมในเรือนหมู่เจ้านี่บ่โอ
ฮะ
อาเจ้าไปเบิ่งได้ซะจะว่าบ่เห็นหรือใด
เบิ่งแล้วเทื่อหนึ่งบ่เห็น
ๆบ่เห็น
ถามหมู่แล้วบ่
ถามแล้วเขาว่าเขาบ่ได้เอา
เอ้า
บัดนี้หั้นจื่อได้อยู่บ่แหละว่าเจ้าวางไว้นี่น่ะ
อื้อ
มั่นใจบ่จะว่าลง
เขาปะในแคมตู้
โอ
ในข้าง้ตู้
มื้อแลงเจ้าจั่งขึ้นไปถามเบิ่งอั่นไผมานอนในนี่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะย้านเพิ่นเก็บไว้บิจัก
อืม
มันบ่ไปไสดอกเนาะเพิ่นบ่เอาดอกอีหล่าเอ้ยคิดดีๆเด้อจะว่าลืมบ่อนไว้บิจัก
บ่ไปซะดอก ลืมบ่อนบ่อนหนึ่งมาถามบ่อนหนึ่งบ่ได้เลยล่ะ
อืม
ก็เราจื่อได้คืนนี้เราปะอยู่เนาะ
เมื่อคืนนี้บ่เจ้าไปลิ้นหั้นบ่
หนึ่งโมงเราก็มานอน
เออ จักโมงนะฮะ
คือนอนดึกแท้หึ
ไปเล่นนำหมู่แล้วเลยหลับนะ หมู่
ไปนอนอยู่พู้น
ไปเล่นแล้วมันเผลอหลับ
เผลอหลับ
โอ้แล้วเจ้าบ่ได้มานอนเรือนบ่ซะเมื่อคืน
มา
เออ
สองโมง
ป๊าด
อืมบ่ย้านบ่ย่างมา
มาสองโมงนอนใส่ นอนสี่โมงคืน
อ้าวยังมาสองโมงคือนอนสี่โมงบาด
นอนบ่หลับ
นอนบ่หลับ
เป็นหยังอยู่ว่านอนบ่หลับ คิดนำแม่หลายบ่ได้ยินข่าวแม่หึ
คิดนำแม่บ่อีหล่ะ เป็นจั่งใดคิดฮอดเพิ่นบ่ฮะจักสิแม่นคิดนำหยังเด้อบาดนี้
สงสัยนำแม่คือสิบ่ปานใดดอกข้อยว่า เพราะว่า
คิดนำผู้บ่าวบ่ซั้นนี่หึ
เออ คิดว่ามันแบบจั่งใดเนาะเกิดมาบ่เคยเห็นเนาะ
เออเว้าหยอกน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย เออๆเว้าหยอกน้องเพิ่นเอ้าเอื้อยสิถามความรู้สึกมื้อนี้เป็นแนวใดหลังจากที่ว่าได้เจอหน้าอ้ายและได้ยินอ้ายเว้าแบบนั้น
ดีใจ
ดีใจขึ้นกว่าเก่าเนาะลูกเนาะอืมอุ่นใจขึ้นบ่บัดนี้โอ้ FC ว่า
อืม มีบ่อนเพิ่งแล้วบ่
โอ้พังน้องใบเตยพูดก็เบาใจไปแหน่หน่อยหนึ่งเพิ่นว่า อย่างน้อยก็อ่าแม่อยู่ไกลเนาะอีหล่าก็ยังพอได้มีอ้ายแม่นบ่ถามไถ่เนาะก็มีแต่ว่า ฟังลุ้นไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะทางอ้ายเพิ่นว่าสิตั้งใจเฮ็ดงานเก็บเงิน มาหาน้องสาวเนาะก็คือเดือนนี้ค่ะเพิ่นมาบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นเป็นหนี้ <laughs> เพิ่นเป็นหนี้ก็คือเว้าหั้นแหละเงินเดือนเรารับส่ำนี้มันก็อ่าบ่พอเนาะบางเดือนก็คือเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยบางทีเราบ่สำบายเนาะเพิ่นก็จะบ่ได้ไล่เงินให้แต่ว่าเดือนหน้านี่เลาสิเดือนเดือนนี้หั้นเลาสิตั้งใจเฮ็ดงานแล้วเลาสิมาหาเจ้าเลาว่า
เงินบ่มี
ดีใจบ่เมื่ออ้ายเว้าแนวนั้นน่ะเงยขึ้นมาพี้เบิ่งกล้องไปสิไปก้มหน้าโตโซไปซั้นคิดนำเต้าน้ำหลายบ่โอ้เต้าน้ำเข้าสิงแล้วบัดนี้เนาะ
เต้าน้ำเอ้ยอยู่ไสเด้เต้าน้ำเอ้ยมาหาน้องใบเตยเด้อ
เออก็มีแต่ว่านั่นหั้นแหละล่ะเอ้ยเนาะก็ใครอยู่ดอกอ้ายเพิ่นก็ยังเว้าก็คือแบบเป็นห่วงเป็นใยน้องเพิ่นแหน่พี่น้องเนาะก็คือสิเบาใจแหน่หน่อยหนึ่งอย่างน้อยก็น้องใบเตยถึงจะส่ำว่าแม่อยู่ไกลเนาะก็ยังว่ามีอ้ายหั้นนะพี่น้อง แต่ก่อนหั้นจักสิหันหน้าไปใส่ไผเนาะล่ะเนาะบัดนี้ยังคิดแล้วยังว่ามีอ้ายเนาะเป็นต้น
แล้วก็นักแน่นได้คำเว้าแล้วมื้อนี้
แม่นความรู้สึกเราก็ป๊าล่ะเนาะอ้ายเจ้าว่าเลาสิเสียสละโทรศัพท์เจ้าเลาพู้นใดมาให้เจ้า
อืม
แต่เรารู้ว่าเรามีแล้วปัญหา
เออ
เด้อเรารู้ว่าเจ้ามีแล้วเจ้าก็ย้าแหละบัด
โอ้ก็ถือว่าเติบหนึ่งแน่เนาะสำนวนผู้บางคนนี่โอ้ข้อยก็บ่มีคือกันนะแล้วแต่เจ้าแล้วบัดนี้อันนี้เรายังคิดว่าเราสิเอามาให้เจ้าแล้วเราว่าเราสิเก็บเงินซื้อใหม่เราว่าไปมื้อนี้ก็ดีใจบวกกับผิดหวังเนาะอีหล่าเนาะผิดหวังนี่คืออุตส่าห์ไปหาอ้ายแต่บ่ได้เฟซเนาะเออได้เฮ็ดได้ได้บาดนี้ยังไปอีกบ่รอบหน้าฮะยังบ่รู้
แม่น
<laughs> เออใจเจ้าอยากไปอยู่บ่ซะฮะ
บ่ฮู้ดอกเรานะเพอเราแบบว่าบ่มีรถ
เคยขี่รถจักรอยู่บ่อีหล่ะฮะเป็นอยู่บ่ขับรถจักรฮะ
เป็นอยู่บ่สมุกสิให้ขี่นี่ฮะเป็น
เป็นบ่อยากขับ
เป็นแล้วบ่อยากขับ
บ่อยาก
อืมเป็นอยู่
ย้านบ่
ย้านรถใหญ่ เราขับรถบ่แข็ง
โอ้
ตื่นเนาะเวลารถใหญ่กายแม่นบ่
อืม
อืม
ขนาดขี่รถถีบไฟฟ้ายังว่าด่าเขาขับถีบแล้วเขาบีบแตรกัน
ป๊าด
อื มตายรถบัดนี้
ขี่บ่ได้ยังนะซะเบิ่ง
ก็
ระวังเด้อรถใหญ่
ย้านรถใหญ่
อืม
อืม
ตกใจแม่นบ่
กับหนึ่งมาก็บ่อยากให้ขี่ปานใดเนาะอายุยังหนุ่มยังน้อยยังบ่ถึงอาเซียน พี่น้องอยู่ฝั่งไทยนี่เพิ่นแลเด็กน้อยสิบแปดปีพู้นแหล้วเพิ่นให้ขับรถขับลางเนาะ
อืมพรำพอดีคือว่านะ
ส่ำนี้ยังนอน อ่านหนังสืออยู่แหล้วตอนเราก็ถือว่าพอดีอั่นกำลังสิเมือพี่น้องเนาะก็เลยถามไถ่ความรู้สึกน้องใบเตยเพิ่นเป็นแนวใดค่าเอื้อยมามื้อนั้นยังมีเสียงก่อกวนอยู่บ่เดี๋ยวนี้ยังก๊อกๆแก๊กๆอยู่บ่ถ้าได้ดอดฟืนดอดไฟนี่
ถาม
บ่มา
บ่มา
โอ้
อืมดีแล้ว
ก็ถือว่าได้ได้ประโยชน์หลายเติบได้เนาะหลอดไฟนี่
แต่หักสุพวกผู้ชายหั้นอยู่เรือนแม่อ้อยหั้น ลูกแม่อ้อยหั้นกวนวาน ดึกขี้หินมาเราด่าก็ยังบ่พัง
เอาเป็นหยังคือดึกขี้หินมาใส่เจ้าอยู่ซื่อๆก็ดึกมานี่
นอนเบิ่งซื่อนอนเบิ่งโทรศัพท์อยู่ซื่อก็มาดึกใส่
คนใหญ่น่ะบ่
บ่เด็กน้อยนี่แหละส่ำซุมเรา
อืม เด็กน้อยรุ่นราวคราวเดียวกันเนาะ
อืม เด็กน้อยวัยรุ่น
ว่าเพิ่นอยากหยอกบ่คิดว่าเจ้าเป็นผู้สาวเนาะเพิ่นเคยหยอกอยู่บ่ไสล่ะ
เขาบ่ เรา เขาหยอกแต่เราบ่มัก เราบ่มักนิสัยเขา
อืมก็มีแต่อย่าเจ้าก็อย่าไปตอบโต้เพิ่นเด้ออีกอย่างก็อยู่ผู้เดียวผัดเจ้าน้อยผัดตอบโต้ผัด อยากร้ายผัดมาพอแรงแล้วเอาไม้แหย่ก้นเจ้าพอแรงแล้วมื้อแลงแฮ่งกวนแฮ่งแหย่เจ้าผัดพอแรง
อืม
มีแต่เซยอยู่เด้อลูกเด้อ
ต่างคนต่างอยู่แล้วเฮ้ย
เออเขาสิเฮ็ดหยังก็อย่าก็มีแต่คันคือว่า
ก็สิไป นี่นี่นั่นกัน
คันคือว่าเพิ่นมีพ่อมีแม่ก็ไปบอกพ่อแม่เพิ่นไว้เด้อคันคือว่าเขาเฮ็ดความรุนแรงกับเจ้าน่ะก็บ่ต้องตอบโต้กับเขาจักหน่อยผัดอันนั้นอีกแล้วผิดกันอีก
ผิดก็บ่ว่าแล้วตัวเองก็มียามมียิงอยู่คนเดียวย้านแน่บ่
อืม
เจ้าบ่ย้านบ่ซะหึอืมเก่งอยู่ดอกน้องใบเตยนี่ <laughs> เห็นบ่บ่เก่งอยู่ผู้เดียวบ่ได้ดอกเราอะ <laughs> เอ้อ
เมื่อวานนี้ได้กินข้าวอยู่บ่เมื่อวาน
โอ้แบะน้อย
อือ
กินข้าวอยู่ไสล่ะ
เรือนตัวเอง
เรือนตัวเอง เอาข้าวไสซะมากินนึ่งกินเองบ่
หนึ่ง
อืม
นึ่งกินเอง
กินหมี่
กินหมี่
อืมมีเขา
จุไผกินเองบ่
มีเขาเขามี
อ๋อคันได้คันว่าได้หม้อหุงข้าวนี่กะหุงเป็นบ่นี่คันได้หม้อหุงข้าวฮะ
อือ
เป็นอยู่เนาะแล้วมีบ่ข้าวจ้าวอยู่เรือนน่ะ สุขภาพตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองเด้อ เวลาฝนตกหลอกตกรินหรือว่าฝนตกนั่นนี่ก็อย่าสิไปแข่งจักหน่อยบ่สำบายเป็นหวัดเป็นไอมาเป็นไข้เป็นหนาวมาก็คือเว้าหั้นแหละบ่มีไผเบิ่งได้ล่ะเอ้ยมีแต่เจ้าหั้นแหละเบิ่งตัวเจ้าเองอืม
จื้ออยู่บ่จำอยู่บ่เอ้ยบอกฮะบ่จื้อซ้ำฮะ
อืม
จื้อ
อยู่เนาะ
อ่าเว้าเว้าคืนมาดูซะ <laughs> เว้าสวนสามมุกมึงดู
ก็นับมื้อแหล้วล่ะเอ้ยเนาะก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตัวเองหั้นแหละบัดนี้ก็ฝึกฝนแหล้วหนึ่งมาเราเป็นผู้หญิงผู้หญิงเรียนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วเฮ้ยลางเทื่อมื้อหนึ่งผัดเว้าบ่ได้เดะมีผู้มักผู้รักก็เนาะพอได้มีที่รักที่พึ่งก็สมมุติว่าเจ้าอายุซาวปี หรือว่าซาวกว่าปีก็มีผู้รักผู้พึ่งก็เอาแหละบ่แม่นว่าสนับสนุนให้น้องเพิ่นเอาผัวไวเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะกับส่วนหนึ่งก็ถ้าว่าได้ผัวไป อ่าคันถูกผู้ดีเนาะพี่น้องเนาะก็ดีไปเนาะยังว่าเรามีผู้พึ่งผู้พา แต่ก็คืออ่าพู้นแหละก็บ่ได้เว้าตอนนี้เนาะอายุ20ปลายปีให้กุ้มหุ้มตัวเองเบิ่งแยงตัวเองได้ก่อนเนาะเฮ็ดอยู่ครัวกินให้แม่ย่ากินเป็นก่อนเด้อยินบ่เอื้อยเว้านะ <laughs> เอาเมนูแรกนี่เฮ็ดหยังแหน่เป็นนี่เอาเอาบอกป้าลุงดูเฮ็ดหยังแหน่เป็นนี่ลองเบิ่งดูฮะทอดไข่เป็นบ่ฮะเป็นบ่ทอดไข่เอาตอบดังๆ เป็นเนาะอืมแกงหน่อไม้ได้เป็นบ่แกงหน่อไม้
เป็นอยู่
เป็นอยู่
อืม หักหน่อไม้มาให้น้องเกงเบิ่งมือใหม่
โดยมักแกง
อ่า
เออ
แล้วถือว่าบ่เป็นน่ะ
คือว่าแล้วส่วนผสมมันหลายโพดแกงหน่อไม้
โอ้
อ่าเอามื้อหน้าเอื้อยสิมากินข้าวนำเจ้ามื้อหน้าให้เจ้าเฮ็ดทอดไข่ให้เอื้อยกินได้บ่ฮะได้บ่เฮ็ดกินทอดไข่นี่
แล้วตอบบ่ได้ถือบ่ได้
เอ้ ยสรุปแล้วบ่ได้นะเบิ่งแล้วนี่ก็มีแต่คือเอื้อยเว้าหั้นแหละเนาะนับมื้อเราเริ่มใหญ่เริ่มเป็นสาวก็พยายามเฮ็ดกินตัวเองเด้อล่ะเด้อแล้วก็ยามมื้อค่ำมื้อคืนก็พยายามเบิ่งเนาะประตูประต่างเช็กดีดีก่อนเข้านอน แล้วก็อย่านอนดึกอาบน้ำแต่เวียงแต่วันเงยหน้าขึ้นมาเอื้อยว่าน่ะอย่าไปก้ม <laughs> เบิ่งซึมๆเมื่อยๆนะเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย
กินข้าวเปียกหลายไปยังบ่
เมารถดีไปจักนี่บ่ฮะตอนไปคือโอเคอยู่บัดมาหาอ้ายบัดซึมๆเหงาๆบาดนี้
หึ อืม
โอ้
คิดหนักแล้วว่า
ลักหัวนี่สิรอดเบิดเลยพี่น้องเนาะหักแตกเข้าจั่งใดก็บ่เกินยืนช่องเทื่อก็กลแล้วลักหัวนี่เบิ่ง
สิถอนหั้นแหละ อืม
กลแล้วเบิ่งลักหัวนี่อันนี้จะเป็นลักแดนเรือนเพิ่นพี่น้องเนาะหัวเรือนหัวซานแต่ก่อนหั้นจะเป็นหัวเป็นนาไปซี่บ่อยล่ะในเรือนเจ้านี่ก็
อืม
อืมอือๆ
นี่มันนี่มันไปเสียเบิดเลย
เขาลัก
เขาลัก
เขาลัก โอ้ยตายเนาะคนนี่ก็ได้ น้ำก็ยังรักกันบะบ่ยันปักบ่เนาะ
นำจับ
อืม
เอาได้ ข้อยบ่ย้านหยังนะเบิ่ง
อืม
มีแต่พยายามอย่านอนดึกเด้อล่ะเด้อ นอนแต่เวียงแต่วันอาบน้ำแต่เวียงแต่วันมาแล้วก็เข้าบ่อน นอนแต่เวียงแต่วัน
นอนเว็นนอนมันนอนบ่ได้
คันคืออ่า เป็นอะไรฮะ
นอนปุ๊บก็มาปั๊บโลด บ่อยากนอน
หึ
ไผนอนปุ๊บก็มาปรับ คนกวนน่ะบ่อืม
คนคนที่ว่ามากวนเจ้านี่เจ้าฮู้จักกับเขาอยู่บ่เอ่ยถามตรงๆหึ
บ่เห็น
เอื้อยสิถามว่า ไปบ่มื้อหนึ่งไปกับเอื้อย ไปเอาเบอร์อันน่ะพ่อบ้านไว้คันมีหยังแปลกๆนี่เจ้าโทรหาเพิ่นโลด ไปบ่ FC นี่ถามมาหลายเลยพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นห่วง
อืม
น้องใบเตยนี่คือบ่เอาอันเบอร์ในบ้านไว้หรือว่าไปแจ้งไว้เพิ่นว่าเนาะมีหยังจะได้แบบโทรหาเพิ่นเนาะย่าเพิ่นก็เป็นผู้ปกป้องบ้าน ไปบ่จักมื้อเอาเบอร์เพิ่นมาไว้ฮะ
น้องบ่กล้านะเบิ่งนี่เนาะ
ฟังเว้านี่ก็คืออั่นเป็นตาย้านนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามีแต่แนวก่อกวนเพิ่นน่ะ
อืม เอาซะ
อ่าก็มีแต่ว่า save ตัวเองดีๆเด้อล่ะเด้อประตูประต่างมีแต่เอื้อยก็สิได้กลับป่าเด้อบัดนี้เด้อเออเบิ่งเนาะเบิ่งตัวเองหั้นแหละมีแต่มื้อหน้าสิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่อ่าสบายดีป่ะลุงบัดนี้
อืมเอาสบายดีอยู่ดีมีแฮง <laughs> โอ้ยเนาะเมื่อยได้พี่น้องเอ้ยเอาคือเว้าหั่นล่ะทางน้องเพิ่นก็ยังบ่ฮู้จักหยังพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า คือว่าอยู่คนเดียวก็ยังบ่ฮู้จักหน้าจักหลังคือว่าน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ผิดพลาดกันใดขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยทางสนวนก็อ่าว่าสอนน้องอยู่ฝึกฝนอยู่เนาะอิหยังก็สิ่งใดที่มันบ่ฮู้บ่จักเนาะพี่น้องเนาะทางสนวนก็แนะนำให้พี่น้องเอ้ย อาจังไรคลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะอ่าขอกล่าวคำว่าสบายดี。